ชีวิตยูทูบเบอร์ ต้องเจอเรื่องราวมากมาย ทุกวันเดินสายหาคลิปมาลงให้ได้ จนลืมข้าวคิด ชีวิตสิเป็นจังใด ย้อนว่าอยากได้ คลิปลง YouTube คือเขา ชีวิตยูทูบเบอร์ กว่าจะมาถึงวันนี้ ต้องอดทนอีหลี เบิ่งคลิปเทิงคอมเมนต์แรงเศร้า หนึ่งพันคนหนอสี่พันชั่วโมงเบิ่งเอา กลัวจะได้ถึงเป้า มันเมื่อยไปเบิดทุกแนว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนจากพี่น้องจ้า มื้อนี้เจฟ้านะคะ บ่ได้เฮ็ดคลิปอาหารนะคะมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปไปท่องเที่ยวบ่ได้คลิปหยังแต่ว่าเจฟ้าจะมารีวิวนะจ๊ะอันนี้ก็คือได้นะคะมาจาก เอฟ ซี นะคะมาจากแฟนเพลงนะคะแฟนเพลงตั้งแต่สมัยเจฟ้าจัดรายการวิทยุนะคะเพิ่นเป็นแฟนเพลงเจฟ้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ เพิ่นได้ฝากไว้นะคะอันนี้นะคะเนาะบ่ได้เจอกับตัวเจฟ้าเลยเสียดายมากเลยถ้าว่าได้เจอกันเนี่ยจะได้ทำคลิปเลยจะได้ถ่ายคลิปเลยนะคะจะได้ถ่ายรูปเลยแต่ว่าก็บ่เป็นหยังขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับน้ำใจที่ฝากมาให้เพิ่นบอกว่า อ่านะคะเพิ่นก็โทรมาบอกเจฟ้านะว่าเพิ่นฝากของไว้ให้ได้เด้อให้เจฟ้าไปรับเอานะคะเจฟ้าก็เลยเข้าไปรับเอานะคะ อันนี้นะคะ เพิ่นเห็นเจฟ้านะคะบนว่าตอนนั้นกระทะไฟฟ้าเจฟ้ามันใหม่เนาะ <laughs> เพิ่นก็เลยเห็นนะคะ เพิ่นก็เลยว่าอาเจฟ้าให้ของขวัญปีใหม่ถึงแม้ว่าจะราคาไม่มากนักนะคะแต่ก็ให้ด้วยใจจริงจริงๆนะคะเดี๋ยวเจฟ้าจะเปิดออกมานะคะคลิปนี้อาจจะบ่ยาวปานใดนะคะแต่ว่าจะเล่าว่าเท่าข้าวความไปสักก่อนนะคะว่าแฟนเพลงท่านนี้นะคะฉายาเพิ่นน่ะว่าจังใดหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อนะคะ ผู้บ่าวสิบเจ็ดปี <laughs> บวกเอาเด้อดอกนั้นนะคะ เอาเอาตัวกลับกันแล้วกันนะคะอย่าเอาตัวตรงนะคะสิบเจ็ดปีนะคะหนุ่มหนุ่มสิบเจ็ดปีนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะฉายาเพิ่นนะคะผู้บ่าวน้องหอยซิตี้นะคะอ่าเป็นแฟนรายการเจฟ้าตั้งแต่สมัยจัดรายการวิทยุขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อเพราะว่าเจฟ้าจับ นะคะขายกาแฟนะคะจะรายการโฆษณาขายกาแฟหรือว่าจะเป็นสมุนไพรต่างๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ผ่านมานะคะก็ซอยสาม ซอยสนับสนุนเจฟ้ามาตลอดนะคะสมัยนั้นนะคะนะคะฉายาจากรายการก็คือสาวฟ้ามุกดาคนโกสตูดิโอบานทานะคะโกไปปนาแต่ว่าเงินฝาเงินใส่นะบอมี่พี่น้องเอ้ยนะคะก็ขอบคุณหลายๆกระกันสำหรับนุ่มน้องหอยนะคะผู้บ่าวน้องหอยซิตี้ที่นะคะฝากของขวัญปีใหม่มาให้กับเจฟ้าเจฟ้าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณจริงๆค่ะ อ่ะเจฟ้าจะเปิดเบิ่งก่อนนะคะนะคะในเมื่อเพื่อนเป็นนะคะ เอฟ ซี ไม่ใช่ เอฟ ซี ล่ะนะเป็นแฟนเพลงเก่าแล้วก็เป็น เอฟ ซี ก็ว่าได้เพราะว่าเพื่อนก็ดู YouTube เจฟ้าอยู่ได้ไปเบิ่ง YouTube เจฟ้าอยู่นะคะนะเพื่อนก็ขายของอยู่ตลาดนั่นแหละค่ะอันนี้ฝากไว้ให้กับเจฟ้านะคะ กะเบิ่งว่าเพื่อนจิมันแมนอีหยังอยู่ในนี้นะคะสำหรับผู้บ่าวน้องหอยซิตี้นะคะหวังว่าคลิปนี้คนจะได้เบิ่งนะคะเจฟ้าขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ดีใจ <laughs> นะคะที่แฟนเพลงยังบ่ลืมนะคะยังนึกถึงเรายังเห็นเราแล้วก็บอกว่าโอ้เดี๋ยวนี้นะคะพัฒนาไปเยอะมากเลย <laughs> มีการแซวกันเข้ามากขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณขอบคุณจากใจจริงจากแต่ก่อนนะคะบ่ได้เห็นหน้าตาเจฟ้านะจะรายการวิทยุก็ได้ยินแต่เสียงแบบนี้นะคะ อ่ะเสียงกับเสียงฮาวๆนะคะเนาะโอ้ยนะคะแต่ว่าเห็นหน้าตาแล้วนะคะโอ้กับเสียงคือต่างกันแท้ <laughs> มีการแซวกันพร้อมสมัยจัดรายการนะคะเนาะตอนที่เคยไปส่งกาแฟให้กับเพิ่นนะคะขอบคุณหลายๆเด้อที่ยังบ่ลืมนะคะยังไม่ลืมนะจัดรายการวิทยุยังบ่ลืมดีเจเก่าๆนะคะยังข่าวความมาหานะคะยังมาติดตามนะคะถึงแม้ว่าจะออกจากนะคะวงการวิทยุมามาเข้าสู่วงการ YouTube ก็ยังมาให้กำลังแรงใจคือเก่าคือเดิมค่ะ คลิปนี้นะคะ กะจะมาเบิงว่าเพิ่นใหายอีหยังมานะคะอันนี้นะคะเนาะมันเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะ รีวิวให้ดูพร้อมๆกันเลยอันนี้เป็นฝาหม้อนะคะนี่น่ารักมากเลยค่ะ ในนี้มันต้องเป็นอะไรนะคะเป็นอะไรล่ะ เป็นหยังล่ะเฮอ เขาบอกว่ากาต้มน้ำร้อน นะคะ เป็นกาต้มน้ำร้อนแต่ว่าเป็นแบบว่าที่ทำอาหารได้นี่อันนี้เป็นแบบที่เฮ็ดอาหารได้นะคะ โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอดมากเลยนี่พอได้เฮ็ดคลิปที่ได้ดีค่ะพี่น้องจ๋า โอ้มันมีก็มีปุ่มปิดปุ่มเปิดนี่ค่ะ จะฟ้าได้แล้ว สิบได้ดังไฟฟื้นอีกแล้ววันนี้ เอ้ยขอบคุณมากๆนะคะ ก็ทำแบบว่าไม่ต้องทำแบบว่าเยอะนะคะเนาะทำแบบเป็นหม้อเท่านี้แหละนะคะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อแฟนเพลงนะคะจากอ่า ตั้งแต่ เริ่มแรกที่จะรายการวิทยุเพิ่น ไปจัดรายการช่วงแรกเพิ่นก็โทรมาเป็นแฟนเพลงเจฝ่าเลยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อนะคะวัยสิบเจ็ดปี <laughs> ตอนนี้วัยสิบเจ็ดปีนะตอนสมัยนั้นมันก็ก็ยังจะไม่ถึงนะคะเนาะประมาณ ประมาณอ่าเท่าไหร่นะ จำไม่ได้แล้วนะแต่ว่าตอนนี้สิบเจ็ดปี <laughs> นี่แหละจ้าเจฟ้าได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะหนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อนะคะหนุ่มหน่อยหน้ามนคนรูปหล่อหนุ่มน้องหอยผู้บ่าวน้องหอยซิตี้นะคะแฟนเพลงนะคะโอ้โหดึกดำบรรพ์เลยนะคะแฟนเพลงขาประจำนะคะจะรายการช่วงไหนให้กำลังใจเจ๊ฟ้ามาตลอดนะคะ ในกล่องนี้นะคะในกล่องนี้เป็นกาต้มน้ำร้อนเอกอเนกประสงค์มันก็ทำได้ทุกอย่างนี่เห็นไหมคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะเนาะ นี่ค่ะเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างนะคะทำกับข้าวก็ได้นะคะก็ขอบคุณนะคะ เขาบอกว่าต้มมาม่านะคะทำไข่ตุ๋นทำสุกี้ชาบูทำอะไรก็ได้หมดนะคะอันนี้นะคะเนาะนะคะต้มข้าวเปียกก็ได้แกงหน่อไม้ก็ได้นะคะอ่อมก็ได้ได้เบิดทุกอย่างนะคะอันนี้ขอบคุณจริงๆนะคะได้รับแล้วเนอะหนุ่มน้องหอยซิตี้นะคะผู้บ่าวน้องหอยซิตี้เจฟ้าได้รับแล้วนะคะขอให้นะคะร่ำให้รวยขอให้ไรขอให้ร่ำให้รวยนะคะขอให้นะคะมีเงินมีทองไหลมาเทมากันแล้วกันในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะย่างก้าวเข้ามาปีใหม่จะจากเออปีเก่าจะจากไปปีใหม่จะก้าวเข้ามาขอให้นะคะมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงกันแล้วกันนะคะแข็งแรงแข็งวันแข็งคืนนะคะอาจจะเริ่มก้าวหน้าไปเรื่อยๆอายุมั่นขวัญยืนนะคะเด้อนะคะจะฝากกับโอมี่อย่างที่จะอวยพรอวยพรบอกเก่งนะคะกับคงจะมีแต่ซ้ำนี่แหละค่ะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะ บ่ได้เคยรีวิวนะคะอของขวัญนะคะจาก แฟนเพลงจาก เอฟ ซี นะคะตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่บ่เคยนะคะบ่เคยได้รับของขวัญจากแฟนเพลงจาก เอฟ ซี แบบนี้นะคะคลิปนี้ก็ดีใจนะคะที่ แฟนเพลงยังบ่ลืมนะคะถึงแม้ว่าเจฟ้าจะบ่ได้อยู่ในวงการวิทยุแล้วบ่ได้จัดรายการวิทยุแล้วแต่ว่าเจฟ้ามาอ่าอยู่เบื้องหน้านะตอนนี้เขาเป็นเบื้องหน้าเพราะว่าเราต้องมาถ่ายคลิปถ่ายหยังจะเห็นหน้าเห็นตาแบบนี้นะคะแต่ก่อนจะอยู่แต่เบื้องหลังนะคะจะอยู่นะคะเป็นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะได้ยินแต่เสียงออกไปแบบนี้นะคะเนาะแต่ปัจจุบันนี้นะคะได้ยินเสียงได้เห็นเสียงได้ยินเสียงได้เห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าเป็นสีเป็นฝ้านะมีรอยเหี่ยวย่นก็เห็นเบิดเด้อพี่น้องนะคะเนาะค่ะเนาะถึงแม้ว่ากล่องมันจะชัดจะแจ้วแต่เราก็การันตีนะคะอ่าข่าวๆได้ว่าหน้าตาคนนี้เป็นแบบใดแบบใดนะคะ อันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจจริงมากเลยขอบคุณมากๆค่ะ หนุ่มน้องหอยสิบปีนะคะ หนุ่มน้อยหน้ามนวัยสิบเจ็ดปี คนรูปหล่อด้วยนะคะ ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่ส่งให้กับเจฟ้า เจฟ้าขอบคุณหลายๆนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขกันแล้วกันนะคะ ที่ยังไม่ลืมนะคะดีเจจนๆนะคะดีเจเสียงหาวสาวฟาร์มดาคนจนคนนี้นะคะเนาะผันแปร <laughs> แปรผันนะคะ มาเป็นนะคะยูทูบเบอร์นะคะ ก็ยังมาให้กำลังใจและก็ยังมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆมาฝากให้กับเจฟ้านะคะ คลิปนี้ขอปิดไว้สนิทสากรคาดว่ากับแห้งสีเงาไปเมื่อหนาได้พี่น้องจ้าไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ